สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้เป็นเมนูไข่พะโล้นะคะ ตามคำขอเลยค่ะ ไข่พะโล้นะคะ ถ้าอยากจะกินค่ะ แนะนำให้ทำไว้ล่วงหน้านะคะ ถ้าจะกินตอนเย็นนะคะ ก็ทำไว้ตอนเช้า จะบอกว่ายิ่งนานยิ่งอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูส่วนผสมและวิธีทำไข่พะโล้กันเลยค่ะ ส่วนผสมของไข่พะโล้นะคะ ก็จะมีนี่เลยไข่ต้มค่ะ เราใช้ทั้งหมด 12 ฟองนะคะ เมนูนี้ค่ะ ถ้าจะทำแนะนำให้ทำเยอะๆนะคะ เก็บไว้กินหลายๆมื้อค่ะ ยิ่งนานยิ่งอร่อยอย่างที่บอกค่ะ หมู3ชั้น 1 กิโลค่ะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ หนาๆหน่อยค่ะ ขนาดประมาณสัก 1 นิ้วถึง 2 นิ้วได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ ผักชี 3 เกลอค่ะ ก็จะมีรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะ เอาไปตำให้ละเอียดค่ะ ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ชุดพะโล้ค่ะที่ซื้อมาเป็นชุดนะคะ แล้วก็มีผงพะโล้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำมันพืช เกลือ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะเอาหมู3ชั้นมาจี่ที่กระทะก่อนนะคะ เพื่อให้มีสีเหลืองสวย แล้วก็ให้เนื้อหมูเนี่ยแข็งขึ้นเวลาที่นำไปต้มค่ะ หมูจะได้ไม่เปื่อยแล้วก็เละจนเกินไปค่ะ ใส่น้ำมันเพื่อให้เป็นหัวเชื้อนิดนึงค่ะ แล้วก็จะจี่หมูให้พอเป็นสีเหลืองสวยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะจี่หมูให้เหลืองสวยแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้หมูลักษณะแบบนี้ ต่อมาค่ะ ไม่ต้องล้างกระทะนะคะ ใช้กระทะตัวเดิมต่อได้เลย น้ำมันก็ใช้ที่เหลือในกระทะได้เลยค่ะ ใส่3เกลอลงไปค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้แล้วค่ะ ผัดให้หอมเลย ต่อไปค่ะ พอมีกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ ใส่ผงพะโล้ลงไปผัดเลย ผัดให้ผงพะโล้มีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นน้ำตาลทรายได้นะคะ แต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันจะหอมกว่าเนาะ ผัดให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายมันจะเป็นเหนียวๆยืดๆนะคะ เราจะเคี่ยวให้เขาเหนียวนิดนึงค่ะ ให้ออกแบบกลิ่นไหม้นิดๆค่ะ พะโล้ถึงจะมีความหอมดีนะคะ นี่สังเกตได้ค่ะ พอละลายปุ๊บมันจะเริ่มเดือดแล้วก็เป็นยางยืดๆค่ะ เนี่ยมันจะเหนียวๆฟูๆแบบนี้เลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะปรุงรสด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ หรือว่าเป็นซีอิ๊วดำธรรมดาก็ได้นะคะ เพิ่มสีค่ะพะโล้แบบมันต้องสีเข้มๆนะคะ มันถึงจะอร่อยแล้วก็หอมค่ะ แต่งสีนิดนึงให้มันดำๆ ตามด้วยน้ำปลาสักหน่อยหนึ่งค่ะ เคี่ยวต่อให้เดือดค่ะ ใส่ดอกจันแล้วก็เครื่องเทศที่เขาให้มาในชุดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยอบเชยค่ะ พอเดือดแบบนี้ค่ะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าพอเข้ากันค่ะ ตามด้วยไข่ต้มค่ะ ที่เราปอกเปลือกไว้แล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตอนนี้เพื่อให้ไข่เขามีสีสวยนะคะ ให้เขาเป็นสีอมน้ำตาลด้วยค่ะ ทีนี้ก็ คลุกเคล้าค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อสักครู่ค่ะ ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะนำไข่แล้วก็หมูที่เราผัดไว้เนี่ยค่ะ ไปใส่ในน้ำร้อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ผัดต่อให้ได้สีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวนำไปใส่หม้อต้มกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็ต้มน้ำค่ะ แล้วก็ใส่หมูที่เราผัดเมื่อกี้ค่ะลงไปเลย ค่อยๆใส่นะคะ ระวังกระเด็น ใส่ให้หมดเลยค่ะ น้ำล้างกระทะด้วยค่ะ นี่จะได้หอมๆ จากนั้นเราก็จะต้มต่อให้เดือดนะคะ แล้วก็ตุ๋นค่ะ ใช้เวลาตุ๋นประมาณสักเกือบ1ชั่วโมงได้ค่ะ คือยิ่งนานเนี่ยจะทำให้น้ำพะโล้ยิ่งเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตุ๋นไปประมาณ1ชั่วโมงได้นะคะ น้ำก็จะแห้งลงนิดนึงนะคะ ลองชิมรสชาติแล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบ จากนั้นก็ปิดไฟค่ะ ใส่ผักชีที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสหวานเค็มได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยแล้วแต่เลย อันนี้เราปิดไฟแล้วนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่พะโล้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ ไข่พะโล้ของเราก็เสร็จเรียบร้อย ตักใส่ถ้วยแบบนี้เลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะ น้ำเข้มข้นมากๆเลยค่ะ น้ำพะโล้ เคยไปซื้อพะโล้กินแล้วแบบรสชาติมันจะหวานมากเลยค่ะ ทำกินเองอร่อยสุดค่ะ ไข่เลย หมูสามชั้นสักชิ้น อร่อย หมูสามชั้นนุ่มๆเลยค่ะ เยิ้มอ่ะ รสชาติของไข่พะโล้นะคะ จะบอกว่าอร่อยแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยค่ะ ไข่พะโล้นะคะ จะเก็บไว้กินได้นานค่ะ คือยิ่งนานยิ่งอร่อยเลยค่ะ เพราะว่าน้ำพะโล้เนี่ยจะซึมเข้าไปในไข่แล้วก็เนื้อหมูค่ะทำให้น้ำซุปเนี่ยเข้มข้นค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอน ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ชอบเมนูนี้ค่ะสำหรับคนที่อยากทำเมนูนี้นะคะ ก็ลองทำดูค่ะ ถ้าเห็นว่าหม้อนี้เยอะไปอาจจะทดลองทำสักครึ่งนึงก่อนก็ได้ค่ะ ทุกอย่างหาร2เนาะไข่12 ฟองอาจจะลดเหลือสัก6 ฟองอะไรประมาณนี้ค่ะให้ลองทำกินเองก่อนนะคะ รับรองว่าจะติดใจค่ะสูตรนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของครัวพิศพิไลทุกวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ